ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตพาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน เป็นพระยอดขุนพลกาญจนบุรี เป็นพิมพ์ใหญ่ ถือว่าเป็นสุดยอดมวลสารอีกรุ่นหนึ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็ก ได้สร้างเอาไว้ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อสีดำ อันนี้รายละเอียดมากมายผมก็ไม่ค่อยรู้นะ อันนี้พอดีว่ามีผมยืมของพระท่านอาจารย์ท่านหนึ่งที่เช่ามาจากวัดหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน พิมพ์ใหญ่นี้ก็จะเป็นประมาณน่าจะ 2,000 กว่าบาทที่วัดน่าจะยังมีให้เช่าบูชาอยู่ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม <coughs> แล้วก็รุ่นนี้น่าสนใจมากก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กได้พูดไว้ว่าพระท่านได้ทำซ้ำถึง3รอบ เพราะว่าหลวงพ่อเล็กขอพรนั้น หลวงพ่อเล็กก็ถามว่าทำไม และพระก็บอกว่าเพราะว่าหลวงพ่อเล็กท่านได้ขอพรให้ตรงกับสถานการณ์ปัจจุบัน สถานการณ์ปัจจุบันก็คืออันสงครามโรคระบาด แล้วก็เศรษฐกิจ ซึ่งจำเป็นต้องสงเคราะห์สรุปง่ายๆก็จะมีพุทธคุณเกี่ยวกับอันนี้ผมคิดเองนะ ก็จะเด่นเกี่ยวกับโชคลาภป้องกันโรคระบาด ป้องกันรังสีต่างๆ ก็ถือว่าครบเครื่อง แล้วก็หลังจากออกวัดได้ไม่นานพระรุ่นนี้ก็ถือว่าแพงมากโดยเฉพาะพิมพ์เล็กปัจจุบันนี้ก็น่าจะประมาณองค์ละ1,000 กว่าบาท อันนี้ก็จะเป็นหนุมานสายหลวงพ่อวัดท่าซุงเหมือนกัน หลวงพ่อเอกลักษณ์หรือว่าหลวงพ่ออะไรเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว ถือว่าวันนี้มีโอกาสดีเอามาให้รับชมรับฟังกัน ถือว่าเป็นพระที่มีราคา ผมก็ไม่มีนะ อันนี้ต้องบอกตรงๆก็ยืมอาจารย์ถ่ายก็ต้องขอขอบคุณท่านด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบปิดทอง ถือว่าสวยงามมาก วันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้เอามาให้รับชมรับฟังกัน ใครชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจพระเครื่องเรื่องเล่ากับผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ